คดีน้องชมพู่ชาวบ้านและบูมน้อยยูทูบเบอร์แฉตัวตนลุงพลไม่ดีอย่างที่คิด แฉตัวตนที่แท้จริงของลุงพลเป็นบุคคลสองบุคลิกไม่รักเด็กขนาดนั้น กรณีนายชัยพลวิภาหรือลุงพลอายุ สี่สิบสี่ ปีถูกออกหมายจับสามข้อหาซึ่งเกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่วัยสามขวบ เมื่อ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม บนเขาภูเหล็กไฟ หลังจากนั้นทนายตั้มได้พาลุงพลเข้ามอบตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติและถูกควบคุมตัวไปลงบันทึกประจำวันที่สน.ปทุมวันก่อน จะส่งตัวให้กับพนักงานสอบสวนสภ.กกตูมซึ่งศาลอนุญาตให้ประกันตัวด้วยหลักทรัพย์ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทตามที่นำเสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดนางสาวเมนามสมมุติชาวบ้านกกอกออกมาเปิดเผย ว่าย้อนกลับไปในอดีตช่วงก่อนที่น้องชมพู่จะหายตัวไปประมาณเจ็ดเดือนมีเหตุเกิดขึ้นที่หน้าบ้านของตาชาญในวงพูดคุยกันมีผู้ใหญ่นิ่มเป็นสักขีพยานและนั่งพูดคุยด้วยเพราะทุกคนพูดถึงการแก้ปัญหาการทำธุรกิจด้วง แต่เมื่อมีการพูดคุยไประยะหนึ่งพบว่าลุงพลเกิดอารมณ์ฉุนเฉียว ยกโต๊ะกลมกลางวงพลิกคว่ำไปโดนนิ้วเท้าของน้าแต่จนได้รับบาดเจ็บ และในการพูดคุยคืนนั้นคนที่ส่งเสียงดังมากที่สุดก็คือลุงพลส่วนคนอื่นเงียบไม่ได้โต้เถียงอะไร ส่วนพฤติกรรมของลุงพลที่มีชาวบ้านมักพบเห็นคือลุงพลเป็นคนไม่ได้รักเด็กขนาดนั้นเพราะเด็กในหมู่บ้านเข้าใกล้หรือไปยุ่งเจ้าตัวก็จะไม่ได้สนใจหรือทักทายหยอกล้อกับเด็ก ยกเว้นน้องชมพู่เพียงคนเดียวที่ลุงพล จะอุ้ม ตนจึงมองว่าเป็นเด็กเพียงคนเดียวในหมู่บ้านที่ลุงพลเล่นด้วยอีกทั้ง ลุงพลเป็นคนที่ไม่ชอบใครที่ส่งเสียงดังโดยเฉพาะในหมู่บ้านหลายครั้งที่มีคนจัดงานวันเกิดลุงพลก็ออกมาโวยวายด้วยความไม่พอใจ เพราะเปิดเครื่องเสียงขยายเสียงจนทำให้กินไม่ได้นอนไม่หลับ บูมน้อยร้อยเอ็ดยูทูบเบอร์เปิดเผยว่าหลังจากที่ได้ทราบข่าวว่าลุงพลได้รับการประกันตัว ตนก็รู้สึกเป็นกังวลมากๆรู้สึกเป็นห่วง พ่อแม่น้องชมพู่ป้าถอนและพระอาจารย์บุญมาพ่อแบม และพยานคนอื่นๆเกรงว่าจะได้รับอันตรายเพราะลุงพลเป็นคนที่อารมณ์รุนแรงเมื่อโกรธแล้วจะเงียบตาแดงและกัดฟัน จะไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเขา ที่ผ่านมาตนเคยไปถ่ายทำช่อง YouTube ที่บ้านลุงพล ก็เคยเห็นลุงพลโมโหด่าอุบวิริยะ แม้ตนจะอยู่ในกระท่อมห่างจากบ้านลุงพล กว่าหนึ่งร้อยเมตรตนก็ยังได้ยินเสียงของเขา อย่างไรก็ตามตนสังเกตว่า พฤติกรรมของลุงพล ทั้งทำร้ายนักข่าวและไลฟ์สดท้าต่อยกับตนนั้น ทำให้เชื่อว่าลุงพลเป็นคนอารมณ์รุนแรงมากๆคดีน้องชมพู่ไม่ต้องห่วงคดีนี้ไม่จับแพะมือปราบหูดำยืนยันคนร้ายชี้คดีนี้หนึ่งปีไม่นานเกินไป มือปราบหูดำอดีตผู้บัญชาการตำรวจนครบาล มั่นใจคดีนี้ไม่มีจับแพะยืนยันคนร้ายจากก่อนที่ก่อนหน้านี้ลุงพลหรือนายชัยพลวิภาผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดมุกดาหารได้เข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งคดีนี้นายชัยพลถูกตั้งข้อหาสามข้อหาหนักซึ่งทางพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือผบตรมั่นใจอย่างมากว่าหลักฐานเพียงพอเอาผิดได้ เกี่ยวกับเรื่องนี้พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลหรือที่รู้จักกันในนามของมือปราบหูดำได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าตนเห็นด้วยกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่แถลงข่าวไปว่าคดีนี้ต้องมีการสอบสวนต่อเนื่องจาก จะต้องมี การหาหลักฐาน ในการแจ้งข้อหาพรากชีวิตผู้อื่นจนถึงแก่ความตายเพราะในคดีนี้ยังไม่มีพยานบ่งชี้ว่าลุงพลเป็นผู้ปลิดชีพน้องชมพู่แต่มีพยานบ่งชี้ ในสามข้อหาที่ออกหมายจับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ตำรวจต้องเดินหน้าต่อ นอกจากนี้มือปราบหูดำยังบอกอีกด้วยว่าสิ่งที่ต้องสืบหากันต่อไปคือ หนึ่ง หาพยานหลักฐาน สอง หาตัวผู้ร่วมกระทำผิด สาม พยานส่วนที่หลายคนจับตาว่าจะมีการจับแพะหรือไม่ ส่วนตัวมองว่าเป็นไปไม่ได้เพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่มีทางยัดข้อหากับใครแน่นอนใครจะไปกล้าเสี่ยงเพราะถ้าทำไปคนทำก็ต้องติดคุก ยกตัวอย่างเส้นขนสามเส้นที่ตรวจว่าไปตรงกับลุงพลหรือคนใกล้ชิดลุงพลนั้น เป็นหลักฐานที่เจอมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันมีรายละเอียดที่ต้องตรวจสอบให้ชัดเจนว่าไม่ใช่อยู่ดีจะไป จับข้อหายัดให้คนทั่วไปโดยพระการ ใครจะกล้าจับแพะรู้ไหมว่าถ้าทำหลักฐานเท็จเพื่อจับกุมบุคคลบริสุทธิ์นั้นตำรวจจะมีโทษหนัก องค์กรก็เสียหายความศรัทธาก็เสียดังนั้นมันเป็นไปไม่ได้ที่จะมีการจับแพะตำรวจเขาจะทำอะไรเขามีบันทึกเป็นขั้นเป็นตอนเพียงแต่เขาไม่บอกเพราะบางครั้ง ถ้าบอกออกไปจะทำให้คนร้ายไหวตัวทันจนนำไปสู่การทำลายหลักฐานได้คดีน้องชมพู่อาจารย์ประเมศวร์อินทรชุมนุมได้ไปออกรายการโหนกระแส โดยคุณหนุ่มกรรชัยได้สัมภาษณ์ในคำถามที่น่าสนใจดังนี้ครับ เรื่องนี้มีโอกาสเป็นแพะไหม อาจารย์ปรเมศตอบว่า ไม่ ถ้าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมานั่งแถลงเอง ไม่มีการจับแพะหรอก คดีผอ.ก๊อฟ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแถลงเอง แปดศพที่กระบี่ พังงา ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็แถลงเอง จะบอกว่าถ้าเรื่องนี้พลิกโผขึ้นมา ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเสียหน้าใช่ไหม อาจารย์ปรเมศตอบว่า เสียสิครับ ท่านแถลงในมุมของท่านนะ ว่าทำเท่าที่พยานหลักฐานปรากฏ ส่วนจะลงโทษได้หรือไม่ ก็อีกเรื่อง แต่ท่านทำเต็มที่ การตายของน้องชมพู่ไม่มีใครทราบสาเหตุ ไม่มีใครบอกได้ ร่องรอยการถูกทำร้ายไม่มี คำถามถัดมา หมอบอกว่าขาดน้ำขาดอาหารเสียชีวิตใช่ไหม อาจารย์ปรเมศตอบว่า นี่แหละคือประเด็นการทอดทิ้งเด็ก ทิ้งไว้จนเด็กไม่มีกิน รูปคดีที่วางทนายตั้มฟังเลยน้องรัก เหมือนกัน ฟังให้ดีอย่าเที่ยวไปแถลงมั่วซั่ว เป็นทนายต้องสุขุมกว่านี้ เขาเข้าใจโจทย์เพียงครึ่งเดียว แน่นอนต้องมีพยานที่เห็นว่ามีการพาไป แต่ถ้าจำได้ตำรวจสอบพยานครึ่งร้อย ทั้งหมู่บ้านถามว่าเรารู้ไหม เขาพูดอะไร เราไม่รู้ ตำรวจไม่บอก มันต้องมีใครสักคนเห็น คำถามถัดมาตอนแรกเขาบอกว่าไม่มีคนเห็น อาจารย์บอกว่าต้องมีคนเห็นใช่ไหม อาจารย์ปรเมศตอบว่าต้องมี ไม่งั้นตั้งข้อหาพรากไม่ได้ คำถามถัดมา อาจารย์ยืนยันอย่างนั้นเลยหรือ อาจารย์ปรเมศตอบว่า มันเริ่มต้นด้วยข้อหาพรากต้องมีคนเห็น คนอาจจะเห็นทั้งหมดหรือแค่บางส่วน แวดล้อมกรณีประกอบกันหลายตอนเข้าด้วยกัน เช่นคนนี้เห็นหลังแวบๆ คนนั้นเห็นตอนนั้น ต้องมีเชื่อผมสิ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ถอยมาอยู่ข้างตำรวจเถอะ สาวกลั่นจากใจเคยเป็นแฟนคลับลุงพลตั้งแต่ยังไม่ดังก่อนตัดสินใจถอย นายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มได้พานายชัยพลวิภาหรือลุงพล ผู้ต้องหาคดีน้องชมพู่ พร้อมด้วยนางสมพรหลาโพหรือป้าแตน เข้ายื่นหนังสือกับนายศิระเจนจาคะ ประธานกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน ให้ตรวจสอบเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ยื่นคำร้องต่อศาลจังหวัดมุกดาหาร อันเป็นเท็จ ให้ศาลหลงเชื่อ เพื่อออกหมายจับลุงพล ล่าสุดผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่า น้อยคนที่จะกล้า เอาภาพแบบนี้ออกมา หลังจากถอยจากมัน เจ๊ผู้ไม่เคยโอนให้ แต่หลายคนที่เจ๊บอก ก็ไปหลงโอนและงมงาย เรามีความดีในใจ แบบบริสุทธิ์ สิ่งไม่ดีไม่สามารถดึงเราไปร่วมได้ แยกแยะพฤติกรรมคนได้ ต้องการไปดูเพราะความสงสาร แต่ไปถึงเขาเริ่มมีคนส่งของให้มากมาย จนล้นบ้าน มันเกินพอแล้ว ในตอนนั้นจากวันนั้นเป็นต้นมา ตามดูอยู่หนึ่งสัปดาห์ เจ๊ลา เลยถอยเถอะเพื่อนๆ หันมาอยู่ข้างตำรวจ ต่อให้นายคนนี้ไม่ใช่คนทำน้อง แต่พฤติกรรมแบบนี้ไม่ใช่คนที่พวกคุณควรติดตาม คิดเอาเองเขาบอกกับเจ๊ว่า ชื่อของเขาคือผู้ชนะ และจะชนะทุกสิ่ง คอยดูเขาจะชนะใคร วันนั้นเจ๊ไม่รู้จักแม้กระทั่งยูทูบเบอร์ ไม่คิดว่าจะมีภาพตัวเองอยู่ทุกช่องทีวี อายแต่จะโพสต์เตือนสติทุกคน เขารวยแล้ว เขา จะไม่รู้จักพวกคุณหรอก และไม่อยากรู้จักด้วยซ้ำ ช้อยส์เขาเยอะ